สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Penklang Channel ต้องถึงมือพี่คนนี้ ชาโด้เผยหนึ่งนักชกไทยเก็บ "หลิวเมิงหยาง" ดาวรุ่งจีนฟอร์มแรงได้แน่ ก่อนจะไปชมคลิปกัน ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนช่อง แอท สอง สี่ พี วาย ครบจบทุกความมัน พักยก สอง สี่ กลายเป็นที่จับตาทันทีสำหรับ "หลิวเมิงหยาง" นักชกดาวรุ่งจากประเทศจีน ที่เป็นฝ่ายเอาชนะ ที เค โอ ตะวันฉาย พี เค แสนชัย ยอดนักมวยขวัญใจชาวไทยไปได้เพียงแค่ยกแรก ในศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เมื่อคืนวันศุกร์ที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา เท่ากับว่าตอนนี้นักสู้แดนมังกรวัยเพียง ยี่สิบสอง ปี สามารถเอาชนะ สอง นักชกไทยได้ถึง สอง ไฟต์ติดต่อกัน หลังจากเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาเพิ่งเอาชนะคะแนน ชาโด้ สิงห์มาวิน ไปได้แบบเอกฉันท์ในศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยยี่สิบหก ภายหลังจบไฟต์ล่าสุด ชาโด้ สิงห์มาวิน ได้ออกมาโพสต์ยกย่อง นักชกชาวจีน อดีตคู่ปรับ อาหลิวมีของจริงๆ ยินดีกับผู้ชนะ และขอเป็นกำลังใจให้ตะวันฉายครับ คุณคือนักชกที่สุดยอดที่สุดของรุ่น ขอให้หายไวๆครับ แน่นอนงานนี้แฟนมวยได้เข้าไปคอมเมนต์ อยากให้ ชาโด้ สิงห์มาวิน ได้ล้างตาอีกรอบ แต่ทางด้านนักชกชาวไทยวัย ยี่สิบห้า ปี ชี้ว่าไม่น่าไหว พร้อมทั้งเผยชื่อนักชกรุ่นพี่ที่สามารถเก็บนักมวยจากแดนมังกรรายนี้ได้อย่างแน่นอน นั่นก็คือซุปเปอร์บอน ซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์ ผมยังแพ้เขาอยู่เลย เขามีของครับ เก่งจริง ต้องลูกพี่บอลแล้ว ให้พี่บอลเลยครับ งานนี้ทำเอาแฟนมวยรอรุ้นกันเลยว่าไฟต์ดังกล่าวจะเกิดขึ้นหรือไม่สำหรับซุปเปอร์บอน ซุปเปอร์บอนเทรนนิ่งแคมป์นักสู้ชาวไทยปัจจุบันเป็นเจ้าของแชมป์โลกวันคิกบ็อกซิ่งรุ่นเฟเธอร์เวทและได้รับการยกย่องให้เป็นเบอร์หนึ่งของโลกในพิกัดนี้ เราต้องมารอลุ้นกันดูนะครับว่าในภายภาคหน้า "หลิวเมิงหยาง" จะได้มีโอกาสปะทะกับซุปเปอร์บอนหรือไม่ และถ้าเจอกันจะเป็นอย่างไร แฟนๆแล้วครับมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับคู่นี้ ถ้าเกิดขึ้นจริง ใครจะเป็นฝ่ายชนะ อย่าลืมติดตามอัปเดตข่าวสารความคืบหน้าของวันได้ที่นี่ Penklang Channel ขอบคุณมากครับ